สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับกลุ่มพัฒนาวิชาชีพทนายความด้วยเทคโนโลยีนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับจะมาขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับวิธีใช้โปรแกรม Adobe Fill and Sign นะครับ โดยจะแนะนำตั้งแต่ การใช้โปรแกรมนะครับทำยังไงลงลายมือชื่อยังไงโหลดแอปยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Fill and Sign นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีในเครื่องนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตแนะนำจากโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Apple ก่อนนะครับ ในส่วนของ iPhone นะครับ ว่าจะต้องโหลดแอปยังไงนะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ Apple Store นะครับ เมื่อเข้าไปส่วนของ Apple Store นะครับ พิมพ์คำว่า Adobe Fill and Sign นะครับ ก็กดโหลดได้เลยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ วิธีใช้นะครับ สมมุติว่า ในกรณีที่ท่านสืบพยานทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะขอแนะนำจากในกลุ่มเรานะครับ เป็นตัวอย่างของ อ่าเมื่อเมื่อเปิดเมื่อเจ้าหน้าที่ศาลเปิด หรือว่าส่งรายงานกระบวนพิจารณามานะครับ เราก็จะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ พอเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วปุ๊บเนี่ย ให้คลิกตรงมุมขวานะครับ ที่เป็นรูปเปิดนะครับ แล้วก็ให้เลือกแอปไปที่ Adobe Fill and Sign นะครับ เมื่อเลือกแอปไปที่โปรแกรม Adobe Fill and Sign นะครับ คลิกตรงรูปปากกานะครับ พอคลิกตรงรูปปากกาเนี่ย ถ้าท่านมีตัวอย่างลายเซ็นอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีเนี่ย ท่านก็สามารถกำหนดใหม่ได้นะครับ โดยลงลายมือชื่อไว้นะครับ อ่า เมื่อเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บ ท่านกด Done นะครับ พอกด Done ปุ๊บเนี่ย ท่านสามารถเลื่อน ไปวางได้เลยนะครับ ในส่วนของลายเซ็นของท่านนะครับ เมื่อท่านทำการทำการลงลายมือชื่อเสร็จนะครับ ท่านก็ส่งกลับไปที่กลุ่มไลน์ ที่ท่านส่งไปเมื่อสักครู่นะครับ กดแชร์กลับไปนะครับ เมื่อท่านกดแชร์กลับไปก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็แอดมินก็ขออนุญาตจบในส่วนของ iPhone ต่อเท่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำต่อในส่วนของ เอ่อ Samsung นะครับ หรือที่เป็น Android นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ